สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมหลังจากที่ปลดล็อกนกกรงหัวจุกไปแล้วนะ วันนี้ก็เอาวิธีทำให้นกสู้ไว มาฝาก เอฟ ซี กันอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าวิธีนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการทดลองจากนกกรงหัวจุกอ่าทั้งหมดสามตัวนะครับผม มาดูกันนะครับผมอ่าเป็นวิธีที่ได้ผลดีที่สุดในการที่ผม ทดลองนะครับผมอ่านี่หนึ่งสองสามนะครับผมหนึ่งสองสามตัว ผม มาเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมว่าวิธีไหนได้ผลเดี๋ยวผมจะมา บอกเน้นย้ำอีกทีนะครับผม อ่าวิธีแรกนะครับผม นกจะสู้ไม่ไวเท่าไหร่นะครับผมเนื่องจากอ่าเราเปิดกรงใช่ไหม ผมเทียบไปดูนะตัวเลขผมเลี้ยงแบบเปิดกรง คือเห็นนกตัวอื่นแต่บริเวณไกลนะครับผม อ่าจากการสังเกตเป็นระยะหนึ่งอาทิตย์นะนกสู้ช้านะครับผม สงสัยจะเห็นนกแก่บ้างนกนู้นนกนี้นกนั่นเกิดอาการกลัว อ่ามีเหตุผลนะครับผมที่ทำให้นกสู้ขึ้นช้านะครับผม อ่าแล้วมาวิธีที่สองวิธีที่สองแขวนเปิดเหมือนกันแต่ระยะไม่ไกล อันแรกเห็นแต่ไกลอันสองเห็นแต่ไม่ไกลนะครับผม อ่าสี่เมตร นกก็สู้ช้าเหมือนกันนะครับผม อย่างที่ได้ผลที่สุดตอนนี้นะครับผม บอกเลยคือวิธีที่สามนะครับผมวิธีไหนก็มาลองฟังกันดูนะครับผมเป็นวิธีที่เราจะไม่ให้นกเห็นสภาพในกรงทุกด้านนะครับผมเพื่อลดการระเวงของนกกรงหัวจุกที่จะมี อาการอ่านกเพิ่งได้มาใหม่นะมันจะมีอาการระเวงหลังระเวงหลังระเวงสายขวาระเวงหน้าแต่ถ้าเพื่อนๆปิดทุกด้านนะเพื่อนๆไปซื้อผ้าคลุมที่เป็นปิดซ้ายปิดขวาปิดหลังแล้วเปิดแต่ด้านหน้านะครับผม อ่ามันเห็นแต่ด้านหน้านกมันจะไม่ระเวงเพิ่มโอกาสในการกล้า อ่าสู้ไวลงลิกไวเร็ว นะครับผมเพราะเนื่องจากนะครับผมเราลดความกดดันให้มันทุกทิศทางนะครับผมเปิดเฉพาะทางหน้าทีนี้นกตัวไหนของเพื่อนๆที่กำลังจะสู้ อ่ามันก็จะสู้อย่างมั่นใจได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม อ่าในผลการทดลองนี้ผมก็ทดลองมาแล้วนะเป็นวิธีนี้นะครับผมที่ทำให้นกคึกกว่านะ ทดลองจากนกสามตัวแล้วแต่ว่า วิธีหนึ่งสองนะครับผมนกถ้าว่า ดีสดจริงมันจะดีสู้ผลไปเลยนะครับผม อ่าแต่เราเปรียบจากนกชำไหมนกที่เพิ่งเอาหัวจิตหัวใจขึ้นมาใหม่นะครับผมก็เป็นวิธีที่สามนะครับผมที่ได้ครองแชมป์ไปนะครับผมในการทดลองของ เราครั้งนี้นะครับผม และควบคู่ไปด้วยเพื่อนๆอย่าลืมให้กินอาหารที่ผสมนะครับผมผสมไข่แดงผสมอ่าพริกป่น ผสมสมุนไพรนะครับผมแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับผมกินควบคู่ไปนะครับผมกับน้ำแดงวิตามินอ่าให้นกมันสดชื่นซูซ่าสักหน่อยสูตรอาหารที่ผมบอกให้เพื่อนๆไปไปทำนะก็เคยทำคลิปให้ดูกันแล้วก็ย้อนกันไปดูเอาเองนะครับผมแล้วก็สูตรอาหารนี้นะเป็นสูตรที่ว่า ถ้าเพื่อนๆจะเดินสายเก่งจะเดินอะไรแบบนี้นะไปสนามเพื่อนๆจะต้องทำนะครับผมเพราะว่ามันจะมี กำลังภายในนะเออไข่แดงเจ้าไข่แดงสดๆนะครับผมตอกแล้วเอาไปตากแดดอย่างที่บอกผสมอาหารเลยนะ มันเพิ่มกำลังในนกได้ดีนักนะครับผมยิ่งบวกกับกรงบินกรงบินยิ่งต้องอ่าเหมือนพูดง่ายๆเหมือนนักกีฬานะครับผมมัน นักกีฬาวิ่งถ้าไม่ออกกำลังกายวิ่งทุกวันก็แพ้แพ้นะสู้สู้เพื่อนไม่ได้นะ เออก็ลองไปทำกันดูนะครับผมเอาที่เล็กๆน้อยๆนะครับผมสรุปให้ฟัง กันเช่นเดิมนะเพราะว่าตอนนี้ก็ ใกล้ปลดล็อกเข้ามาเต็มทีสัญญาบอกมาแล้วนะครับผมว่าจะปลดล็อกอ่ารอแค่วันนะครับผมปลดล็อกชัวร์ๆแล้วนะข่าวออกใจโตเป็น ข่าวออกเป็นทางการทางในช่องแล้วนะครับผมก็ยินดีกับทุกคนด้วย รอวันปลดล็อกอย่างเดียวนะครับผมรอชัยโยโหเฮลได้เลยนะเพราะว่ามันไม่กี่วันแล้วก็ถึงแล้วนะครับผม อ่าและจะทำให้นกสู้ไวๆก็อย่าลืมนะที่เคยบอกไป อ่า นกใช้เสียงใช่ไหม เออ ห้ามไม่กินของที่ไม่ดีนะครับผมของที่มีน้ำมัน เออ บางคนไม่รู้เอาไปให้กินมั่วๆไม่ได้นะแต่ถ้าไข่มดแดง ไข่มดแดงสดๆเออดีนักเลนะครับผมไอ้นั้นก็เอาไปให้กันได้นะเป็นยาโดปนกกรงหัวจุกเลยนะแอปเปิลไข่มดแดงตั๊กแตนบางตัวไม่กินด้วยเพื่อนๆก็ต้องดูนะครับผม อ่าไม่ต้องอะไรมากนะอาหารซองที่มีฟ้าทลายโจรนกมันยังไม่กินเลยบางตัวมันยังเลือกกินเลยกินทุกสีเลยนะครับผมตั้งฟ้าทลายโจรไว้ไม่กินมันก็มีนะอันนี้เพื่อนๆต้องรู้จักสังเกตกันเอาเองนกใครก็หาที่มันชอบหาที่มัน เออวิธีที่เข้ากับมันนะครับผมก็จะรีดศักยภาพออกมาได้อย่างดีนะครับผม อืมหลังจากอ่านกกรงหัวจุกปลดล็อกนะก็ขอขอบคุณทุกคนมีหลายคนแล้วนะตอนนี้ปล่อยนกแล้วก็ส่งคลิปมาให้ผมดูก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ทำตามสัญญากันนะครับผมเป็นสัญญาที่เขาบอกว่าเออถ้าปลดล็อกแล้วเขาจะปล่อยนกกันนะ เขาได้ข่าวแล้วว่าปล่อยอ่าปลดล็อกชัวร์นะเขาก็เลยปล่อยกัน ชื่อ ชื่อรายชื่ออ่าผู้เลี้ยงนกกรงหัวจุก สองแสนคนนะครับผม ขอปรบมือให้อย่างดังๆเลยนะครับผมกับอ่านักรบทั้งสองแสนรายชื่อนะครับผมที่ท่านได้ไปลงนามสนาม อ่าการแข่งขันนกกรงหัวจุกที่ทำให้การปลดล็อกง่ายขึ้นนะครับผม ผมไปสืบมาแล้วนะเขาจะลงตามร้านอาหารสนามแข่ง อ่า ก็ขอขอบคุณผู้คนเหล่านี้ทุกฝ่ายนะครับผมไม่ว่าท่านไหนที่มีส่วนร่วมในการ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็ขอบพระคุณนะผมขอเป็น ตัวแทนนะครับผมในการขอบคุณผู้คนเหล่านี้ พวกคนทุกคนได้ใจไปนะครับผมแล้วก็พี่ๆที่เอานกไปแข่งที่สภาวันนั้นด้วยนะครับผม อ่าก็ขอบคุณมากนะครับผม และใครที่ว่าอ่า เลี้ยงนกกรงหัวจุกยังถามว่าตอนนี้ยังยังผิดอยู่ไหมมันมันไม่ปลดตีนะครับผมก็ยังผิดนะ เออแต่ว่ามันไม่นานแล้วนะครับผมเขาก็บอกวันปลดมาแล้วนะว่าเมษายี่สิบเจ็ดเมษา ก็ไปติดตามกันได้นะครับผม อืมและเข้ามาคลิปอีกนิดนึงนะครับผมการทำให้นกสู้ไวๆเพื่อนๆต้องจำไว้นกจะต้องไม่โดนตีนะจะต้องไม่โดนนกที่แก่กว่าตีจะไม่ต้องเอ้ยจะต้องไม่โดนตัวเมียตีหรือว่าอะไรนะหรือว่าติดสาบตัวเมียจน เสียอาการไปอันนี้ก็ดูให้ดีด้วยนะครับผม เช็คหัวใจนกนะครับผมเช็คยังไงเอาไปแขวนนะครับผมแล้วดูอาอาการหัวจิตหัวใจการสู้เออ เนี่ยอยากให้ลองเยอะๆนกเราทำลองเยอะอยู่แล้วนะ เอ็มร้อยห้าสิบสักนิดๆใส่ในน้ำไม่กินนะ เหมือนเหมือนกระตุ้นหัวใจนะครับผมอันนี้ มีคนบอกมาหลายคนก็ ไปทดลองทำกันเอาเองนะครับผมแต่ก็ลองเร็วจริงอะไรเหมือนมันบีบหัวใจนิดๆนะครับผม เออแต่อย่าให้เยอะเราใช้ของธรรมชาตินะครับผมใช้แอปเปิลใช้ตั๊กแตนใช้อะไรแบบนี้ ก็สุดยอดแล้วนะ อ่าแล้วก็ ใครมีนกกรงหัวจุกคลิปนกกรงหัวจุกสวยๆส่งมา พูดคุยทางแชทได้ส่งมาโม้กันได้หรือ add เฟซหรือเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีครับ